นะครับ แต่ภาคใต้ตอนล่างๆนะสามชายแดนภาคใต้นะคาดว่าจะ ติดลบอยู่วันพรุ่งนี้บ้างแต่ก็ ยังไงกรุงเทพยังติดลบต่อไปจนถึงเดือนกุมภานะครับ ก็ถือว่ายังถือว่ายังอยู่กันไปถึงเดือนกุมภาเลยนะครับกรุงเทพ ดูอุณหภูมินี่ก็บ้านเรานี่ก็หนาวแล้วนะครับ ติดลบสามสิบสี่องศาเลยบ้านเรา บอกเลยนะบ้านเราหนาวจริงๆนะครับ ติดลบรุนแรงนะครับแบบว่าหนาวที่สุดและโลกไม่เคยมีมาเลยนะครับความหนาวเย็นระดับเยือกแข็งระดับนี้ แบบมันเยือกเย็นมากๆนะครับที่อุณหภูมิลดลงในขนาดนั้นนะครับ แต่ยังไงนะครับอุณหภูมิก็จะค่อยปรับตัวสูงขึ้นพรุ่งนี้ก็จะอุ่นขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะอุ่นขึ้นตามไปเรื่อยจน จนถึงอุณหภูมิที่เรียกว่าจุดหลอมเหลวนะครับ นะครับ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้น้ำแข็งเกิดละลายอย่างรวดเร็วก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับดังนั้น เมื่อน้ำแข็งละลายนะครับมันก็ต้องทำให้ดี อยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่เร็วไม่ละลายเร็วหรือไม่ละลายช้าเกินไป เพราะว่ามีผลต่อสภาพอากาศได้ทั้งนั้นนะครับ นะครับมันทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับมันเกิดขึ้นแบบนั้นเพราะน้ำแข็งจะหายไปเร็วนะครับ ดังนั้นการที่เราต้อง ไปเยือนในแต่ละจังหวัดนะมันก็ มันก็ต้องมีการเดินทางเพราะตอนนี้ อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับทำให้น้ำแข็งในอ่าวไทยเริ่ม เริ่มเบาลงนะครับเริ่มจางลงนะครับก็ถือว่า จางลงแค่ไหนก็บอกเลยว่า จางมากๆนะครับเหลือบางแล้วนะครับเหลือตรงนี้ หนาวเย็นสามสิบสี่เดือนแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างปกตินะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวไม่แน่นะพรุ่งนี้มันอาจจะติดลบยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะติดลบยี่สิบเอ็ดองศาก็เป็นได้ ไม่เชื่อลองคอยดูนะ อุณหภูมิ ที่หนาวเย็นนะครับทุกคน ลมก็มีกำลังอยู่นะครับก็ไม่ได้ถือว่าแรงนะครับ มีกำลังพอเหมาะนะครับที่จะไม่ทำไม่พังบ้านเรือนนะครับ ลมที่มีกำลังแรงพอที่จะทำลายบ้านเรือนให้พังได้นะครับ แต่ช่วงตอนนั้นน่ะลมแรงมากๆนะครับ โอ้โหแรงมากนะครับลม ต้นไม้นี่แบบ สั่นไหวแบบรุนแรงเลยนะครับ ต้นไม้นี่แบบ แรงมากนะครับต้นไม้บางที่นี่แรงจนต้นไม้ล้มเลยนะครับ บางที่นี่ก็แรงจนแบบหลังคาบ้านนี่แบบหลุดลอยออกมาเลยนะครับ เอามันเกิดจากลมแรงนะครับบางต่างจังหวัดลมแรงกว่ากรุงเทพอีกนะครับ กรุงเทพนี่สูงสุดนี่คือร้อยห้าสิบกว่าๆใช่ไหม นี่ห้าสิบแล้ว ต่างจังหวัดอาจไปถึงได้มากถึงเกือบสองร้อยเลย นะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนต้องติดตามดูสภาพอากาศต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกคนต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการติดตามเป็นช่วงระยะเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีพายุไหนมากระทบประเทศไทยนะครับแต่ก็วันนี้ก็มีแดดค่อนข้างอ่อนเลยแปลว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับ ฝุ่นด้วยนะครับก็ทำให้อากาศยิ่ง แย่ลงไปอีกนะครับก็ ขอให้ทุกคนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดแล้วก็ ติดตามอย่างต่อเนื่องยาวๆนะครับ แล้วพยากรณ์อากาศในอีกระยะหลายวัน เราจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้น ข้อมูลใหม่อาจถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็จะทำให้ ข้อมูลเก่าได้ทิ้งไปข้อมูลใหม่ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆแล้วมันก็มีนะครับ นาฬิกาตรงนั้นนะครับที่ห้อยอยู่นะครับมันบอกเวลาไม่ตรงเราดูมือถือเราก่อนนะครับนี่ดูเวลามือถือนี่มันตรงกับเวลาบ้านทุกบ้านเลยนะครับแต่นาฬิกานี้มันเพิ่งจะเจ็ดโมงเช้า นะ นาฬิกามันเดินช้าไง นาฬิกาตอนนี้มันเจ็ดโมงเช้า เออ ไม่รู้ใครไปเล่นหรือเปล่านาฬิกาเรายังเจ็ดโมงเช้าอยู่เลย นาฬิกามือถือเนี่ยแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ นาฬิกาคนอื่นก็แปดโมงครึ่งกันแล้วเนี่ยอันนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้าอะไรอยู่เลยเนี่ย มันช้าไปแล้วป่ะเนี่ยเวลาน่ะ นะครับ โอเคนะครับก็ขอทุกคนติดตามพยากรณ์อากาศนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับ Garden นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดแค่ไหนหัวเลยขอบคุณครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกมาแล้วนะทุกคนนะครับเริ่มส่องแล้วนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนเลย นะครับ ตอนนี้นะฮะทุกคนสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับขอบคุณครับ